เป้ผักวะ <coughs> เป้ผัก ผักเป้ ถ้าผักเป้ก็จะดูรุนแรงใช่ไหมเขาก็เลยแบบชื่อเป้ผัก ไม่เป็นไร
คือฉัน
อ่ะฮะ
คือฉันอะอ่านไปพูดไปใช่ไหมคือฉันอ่านคอมเมนต์นี้ไม่เสร็จสักทีเลยอ่านวน
อืม <laughs> ก็คิดว่าเสร็จแล้วก็เลยมานั่งคุยเอายังไม่เสร็จเหรอ
อ่าน อ่านได้สามบรรทัดแล้วก็หันไปพูดแล้วก็อ่านมาอ่านขึ้นบรรทัดแรกใหม่แล้วก็หันไปพูด ตอนนี้ฉันจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็จะอ่านไม่รู้เรื่องเนี่ย
เราต้องมีสตินะคะมิสซิสซอย
แต่พี่เป้เขามีคู่จิ้นเยอะ เออ คนข้างๆพี่ก็ แอบอยู่นะ แอบอยู่นะ อะไรวะ ผมบอกแล้ว
ทุกคนจะบอกว่าล่าสุดหนูไปแกล้งไม่ได้แกล้งพี่ผักหรอกนั่นแหละหนูไปกอดพี่ผักมาด้วย เป็นอะไรที่ฟินมากๆ <laughs> แล้วก็วันนี้พี่ผักลง story ใช่ไหมหนูก็เอ่อ reply ไปชมไม่รู้พี่ผักตอบหรือยังแต่นั่นแหละ <laughs> หนูกำลังตอพี่ผักอยู่ทุกคน <laughs> ตอพี่ผักสนุกอะทุกคน พี่เป้ห่วงพี่ผักนะวันนี้วันนี้หนูเห็นเขาอยู่ด้วยกันหนูพูดไม่ได้หนูเป็นคนไม่ดีเพราะว่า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 ในห้องนั้นที่ตอนนั้นที่เดินเข้าไปมีมีอยู่สามคนก็คือมีหนูมีพี่เป้มีพี่ผัก แล้วหนูก็แบบ เก็บอาการ เห็นนะเห็นนะอะไรอย่างงี้ <laughs> เห็นเขาแบบนั่งแต่งหน้านั่งคุยกัน แต่หนูไม่ได้ฟังนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวแบบไม่ได้ฟังเรื่องที่เขาคุยกันแต่นั่นแหละหนูก็แบบ หนูไม่ได้ ship หนูไม่ได้ ship นะทุกคนอืมหนูไม่ ship
เป้นะคะ เป้อยู่กับผักผัก
ขอแบบน่ารักน่ารักแบบน้อง แล้วมีคนรอดูอยู่ ใช่หรอ เออ
เออ พี่ผัก พี่ผักชอบคนแปลกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ก็แปลกนะแต่ไม่มากก็ก็เท่ดี
อ่ะแล้วคนอื่นล่ะมีพฤติกรรมการนอนแปลกๆยังไงกันบ้าง
มีใครตื่นยาก
อยากเล่าต่อจาก
อ่ะต่อเลยค่ะ
คือจริงๆเป้นอนตรงข้างบนแต่ข้างล่างเป็นอย่างเงี้ย
โมเดลเหรอ โมเดลเหรอ
ซ้อมเยอะ
เหมือนอยากนอนหันข้าง เหมือนอยากนอนหันข้างใช่ไหมแต่ว่าก็กลัวเจอหน้าเพื่อนแหละแต่ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
นิวนิวฟอนบอกว่าอ๋อนอนแบบแอบแซบ
ไปเท้าตลอดเวลา
ใช่ใช่
คือจริงๆใจอยากนอนตะแคง
หนูว่าคงไม่น่าใช่แค่เพื่อนแล้วแหละพ่อ
อยากให้เธอบอกให้ฟังว่าเธอคิดเหมือนกันไหม เธอพูดไปว่าชอบเธอ
อะไรมาชนกันดิ ทักทายกันหน่อย
เพราะฉันยังไม่แน่ใจ อยากฟังคำนั้นจากเธอก่อนได้ไหม